ยางรีดน้ำแท้นะครับที่ถามเข้ามานะครับก็มีนะครับในรุ่น Honda นะครับผมแต่ราคาจะสูงกว่าตัวเทียบที่เราขายอยู่นิดนึงนะครับอ่าแล้วก็งานเนี่ยพอๆกันนะครับผมแค่ตัวแท้เนี่ยสีเขาจะเงากว่านิดหน่อยนะครับผมอ่ะเรามาดูครับว่าหลังติดตั้งเป็นยังไง อ่ะ นี่คือยางรีดน้ำแท้นะครับของ Honda Jazz นะครับผมนี่สีมันจะเงากว่าของเทียบนิดนึงนะครับแต่ว่างานมันก็ติดตั้งแล้วก็พอๆกันนะครับผมอ่าความแนบสนิทความเป็นนี่ก็เหมือนเหมือนกันกับตัวเทียบที่เราจำหน่ายอยู่นะครับแค่สีเขาจะเงากว่านิดเดียวอ่ะแล้วก็มาดูฝั่งนี้ฝั่งนี้เหมือนกัน อ่ะนี่เห็นไหมสีเขาจะเงากว่านิดนึง เนี่ยอันนี้คือยางรีดน้ำแท้นะครับของรถ Honda Jazz นะครับผมอันนี้ก็มีเหมือนกันนะครับใครอยากได้ก็อ่าบอกได้นะครับผมมีของเหมือนกันเป็นรีดน้ำแท้จากศูนย์เลยนะครับผมรีดน้ำแท้เขาจะมาเป็นกล่องนี้นะครับผม นี่อันนี้เป็นกล่องมาอย่างนี้เลยเนี่ยมาในกล่องนี้เลยหนึ่งกล่องมีหนึ่งอันนะครับผมแล้วก็ตีตา Honda มาให้แบบนี้ นะครับผมอันนี้เป็นแท้เบิกศูนย์เลย นี่แบบนี้นะครับผม อ่า ก็ประมาณนี้นะครับผมใครใช้ Honda Jazz นะครับอยากเปลี่ยนยางรีดน้ำแบบนี้นะครับเข้ามาที่ร้านได้เลยนะครับมีของพร้อมติดตั้งเลยนะครับไม่ต้องรอของไม่ต้องจองคิวนะครับผมมาติดตั้งได้ทุกวันนะครับร้านเปิดทุกวันนะครับผมอ่ะฝากเลยครับสวัสดีครับ